ไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีข่าวใหม่นะครับว่า Apple กำลังจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น สาม นาโนเมตร process ในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในขณะที่ สี่ นาโนเมตร process ก็กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าขนาดของ process เหล่านี้หมายถึงอะไร และทำไมถึงได้มีการอ้างอิงถึงอยู่ตลอดเวลา และทำไมเล็กกว่าถึงได้ดีกว่า และ Apple ได้กลายมาเป็นผู้นำในเรื่องนี้ได้อย่างไร สวัสดีครับ หลังจากที่หลายคนอาจจะได้ผิดหวังกับการที่ Apple ไม่ได้เปิดตัว Apple เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้มีข่าวลือใหม่ของการที่ Apple จะอัปเกรดขึ้นสู่ สาม นาโนเมตร process ในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในขณะที่ สี่ นาโนเมตร process ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ สำหรับเทคโนโลยีของชิปในปัจจุบันนะครับ Apple เอ็ม หนึ่ง ก็อยู่ที่ ห้า นาโนเมตรนะครับ ส่วน เอ เอ็ม ดี Zen สาม นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ด นาโนเมตร แล้วก็ Nvidia นะครับ ก็อยู่ที่ แปด นาโนเมตร ในขณะที่ Intel ก็ยังคงอยู่ระหว่าง สิบ กับ สิบสี่ นาโนเมตรนะครับ เพราะว่า Intel ก็ได้มีปัญหาทางเทคโนโลยีมาหลายปีแล้วที่ทำให้ไม่สามารถอัปเกรดออกไปจาก สิบสี่ นาโนเมตรได้นะครับ ขนาดของ process ถูกวัดเป็นนาโนเมตร ซึ่งชิปที่ process เล็กกว่า หมายถึงความเร็วที่สูงกว่า และการใช้พลังงานที่น้อยกว่า แล้วก็การสร้างความร้อนที่ต่ำกว่านะครับ จึงเป็นความพยายามของผู้ผลิตชิปที่จะลดขนาดของ process ลงนับจากยุคแรกของอุตสาหกรรมชิป เพราะ process ที่เล็กกว่านะครับ ย่อมหมายความว่าทุกอย่างก็มีขนาดเล็กลง และการที่สามารถบรรจุจำนวนของทรานซิสเตอร์ได้มากขึ้นในพื้นที่ที่เท่ากันนะครับ ในกรณีของ สาม นาโนเมตรของ Apple นะครับ ก็มีการคาดคะเนว่าจะมีความเร็วที่สูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็จะลดการใช้พลังงานลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ห้า นาโนเมตร ในรุ่น Apple เอ็ม หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเกือบครึ่งศตวรรษก่อนหน้านี้นะครับ ชิป แปดศูนย์แปดหก ของ Intel จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ ซึ่งก็เป็น CPU ของ ไอ บี เอ็ม พี ซี เครื่องแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพัน นาโนเมตรนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ การอัปเกรดไปสู่ process ที่เล็กลงย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เช่นกรณีของ Intel ที่ก็ยังไม่สามารถอัปเกรดลงจาก สิบสี่ นาโนเมตรได้นะครับ มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังมีการอ้างด้วยนะครับว่าขนาดของ process ของแต่ละโรงงานนะครับ ก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบระหว่างกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาทิเช่น สิบ นาโนเมตรของโรงงานหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีความหนาแน่นของทรานซิสเตอร์เท่ากับ สิบสี่ นาโนเมตรของอีกโรงงานหนึ่งก็ได้นะครับ เช่นตัวอย่างของ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ที่ผมใช้นะครับก็เป็น เจ็ด นาโนเมตร process แต่เมื่อ benchmark ออกมานะครับ ก็เร็วกว่า ห้า นาโนเมตร process ของ Apple เอ็ม หนึ่ง อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ขนาดของ process เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าในการออกแบบชิปนะครับ ก็ยังมีมิติอื่นๆที่มีความสำคัญด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีข่าวลือด้วยว่าอุตสาหกรรมของชิป ก็เต็มไปด้วยการเมืองนะครับ เพราะโรงงานที่ผลิตชิปที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่รายในโลกเท่านั้นนะครับ เช่น ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันนะครับ แล้วก็ Samsung ของเกาหลี แม้แต่ Apple เอ เอ็ม ดี Nvidia และก็ Intel นะครับ ก็ยังต้องต่อรองเพื่อให้โรงงานเหล่านี้นำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาผลิตชิปให้กับตนนะครับ จึงมีข่าวลือที่ออกมาอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทำนองที่ว่าเพราะโรงงานหนึ่งก็ได้ dedicate เทคโนโลยีระดับสูงให้กับลูกค้ารายหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่หลงเหลือ capacity สำหรับการผลิตให้กับลูกค้ารายอื่นในเทคโนโลยีระดับเดียวกันนะครับ อุตสาหกรรมชิปจึงเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ นอกเหนือจากการแข่งขันด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียว ยังไงก็ดีนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนของอเมริกานะครับ ก็ได้ประกาศว่าจะตั้งกองทุน ห้าหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะย้ายการผลิตชิปกลับสู่อเมริกานะครับ แล้วก็จะพยายามลดปัญหาต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมของชิปนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการที่ชิปขาดแคลนในปัจจุบันด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากการที่ผู้ออกแบบชิปในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น Apple เอ เอ็ม ดี Nvidia นะครับ แต่ก็ยกเว้น Intel ต่างก็เป็น Fabless นะครับ ความหมายก็คือไม่ได้เป็นผู้ผลิตชิปเองนะครับ และได้ outsource การผลิตชิปไปยังโรงงานอย่างเช่น ที เอส เอ็ม ซี ที่ไต้หวันนะครับ แล้วก็ Samsung ที่เกาหลี ความได้เปรียบของ Apple ในปัจจุบันนะครับ ภายหลังจากการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ Apple Silicon นะครับ ก็คือการรวมยอดออเดอร์ของชิปของทั้ง iPhone iPad iMac นะครับ แล้วก็ MacBook จึงเป็นการสร้างอำนาจต่อรองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ กับโรงงานที่ผลิตชิป ในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวของชิปก็กำลังเข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในหลายทศวรรษเลยนะครับ ที่เรากำลังอาจจะผ่านพ้นยุคที่ Intel นะครับ ได้เคยครองตลาดมาโดยตลอดนะครับ และเรื่องนี้นะครับก็กำลังจะกลายมาเป็นเกมการเมืองที่สำคัญระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับ